สวัสดีครับคัมปอยลอยเรื่องมวยไทย EP ที่เจ็ดสิบห้าคลิปนี้ขอ,อนำเสนอบัวขาวปอประมุกคนไหมประทาก,กับจอมโหดเกียรติศักดิ์โอ้คนไทยเจอคนไทยเนาะก็ะถือว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายของบัวขาวที่เจอกับคนไทยน้องนังก็เจอกับมวยต่างชาติทั้งหมดเลยในการชกครั้งนี้ก็เป็นกติ่กามวยไทยคิ้งแชมป์ WMC Explosion T ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนวันสันวาห่วยพูดเราเป้าเนี่ยหรือพูดผ่ายว่าเราพูดตัวนี่ แม่ป้าไอ้หมูแข้งทองเว้ยชายาคนนี้บนธรรมดาทดี่ยอดมวยคนนี้ตอนที่ดังๆเลยบ้า เฮ้ยบัวลอยิชาหน่อยพรทวีหัวไส้ทิทบุญเลิศคุ้มคุนหน่อยเกียรติชุกย่าเรื่องซักพรทวีเอ้ยเนี่ยเียเม่แต่อภิเดชชิตพีรันด้วยนะเอามาขอรายการของเขาดีกว่าบัวขาวกับจอมโหดวาดกันไหนตีกันตั้งมื่อใดวันที่สิกุมภาพันธ์สองพันาร้อาพิกันนำนัก71กิโลกรัมตอนนั้นบัวขาวก็อายุ23ปีเนาะส่วนคู่โซกับจอมโหดอายุ35ปีผุ้รักสร้างกันตั้ง12ปีขวบหนึ่งพอดีตอนนั้นบัวขาวก็็ได้เปนแค เค่วันมาแล้วเด็กซื้อเสียงนี่โอ้ดังขนาดตะวต่อยมือน,นันน้ำนักของบัวขาว69กกิโลกรัมชวนจอมโหดกันนำนักเสียสิบเอ็ดกิโลกรัมแบกกันอยู่สองกิโลเหมือนไรเสถิติของบัวขาวตอนน,นกันชนะมาหนึ่งลอยสี่สิบเถื่อหรือสี่สิบไฟนั่นแหละเชวนจอมโหดกันชนะมาตั้งสองลอยห้าสิบสามไฟหัดักนี่บนธรรมดาดังคนละยุคแต่ว่าอีกคนหนึ่งเป็นซุปตาณนะแต่ว่าอีกคนหนึ่งกับเป็นเจ้าตำนานยังมีลมหายใจนะอ่ะเพื่อไว่เสียเวลาค้าป Uhm. ให้เสียงภาษาอีสานเก่าเชิญสาลาหล์ตอนนั้นบัวขาวโย่ไข่ปอประมุกอยู่เนาะยกแรกแหกหมานทันตัวร่างเนี่ยกรรมกาลอ๋อดับขีดขันซี่หลังเสือกกะเนาะเนาะ มวยแสดงว่าเป็นมวยขวากันทั้งสองคนเลยเอาใส่ออกมันเลยกางเกงขาวครับจอมโหดกางเกงดำก็บัวขาวชวนบัวขาวห้องอยู่จังหวัดสุรินทร์จอมโหดก่อจังหวัดทัางงาเป็นจังหวัดที่สร้างบวกาเขาไปนาะพ่อบัวขาวอยู่เมืองสร้างเลยบวกาเขาไปพุ่นวันไปพอยันโดนทั้งง่านะ บังเฮ่เนี soup, yep. no. ่โอตีสอบส่วน่้อนธรรมดาเลย่จอมโหดสมัยลุงุงๆู้ยหาโตจับงาคือหาโตจับงาคมรุ่นคมรุ่นมากจนถึงพมีพูตยจนไปต้อยอยู่ต่างประเทศหากจิงอยู่ต่างประเทศได้เมียเป็นเช่าต่างชาติทุนเลยไหมธรรมดาที่จอมโหดเคยเป็นแชมป์ดูเนียเวนเตเวด63กิโุดหากิโลกรมมันนะ ของลุมพินีอยอยู่9บเกปีงตอนนั้นชนะโคไซทอไวกุลแล้วความทําสริตริชนะรวด1ิบเก้าเทือติีต่อกันไหมบวนธรรมดา,าอ้ยัดไปเคยพระทาัดสมรักขคำสิงมากเห้เริเดิมันพัดดิไฟแหลกซี้านชนะสมรักขคำสิงหแลบบ้หลังจากต่อยโอลิมปิกมาได้เหลียนท่องเป็นมัดปี้วยไท่อีกทีนหนึ่งนะ ทางที่สองมาเดิมพันอ,อีกพวกล้าน,น,านเออตอนนั้นอะเริ่แพ้สำหรักไปมือนีเป็นยังไงตอบคนธรรมดามือนีก็ได้รูปประเทศสวีเดนเนาะ โดซับสอบฮันนุมันสบายสอบกันหนึ่งับๆไปถอยหลังหกลมจังหวะแหละยอมพูดทำไมลุงเรื่องหนิบ๊ะหย่อดหัวี้ยคนนี้อู้หูมือปรับมือปรับรามอน แดกเกอร์มาแล้วครับป่อนธรรมดามุ้ยมัดกังหันนรกของฮอนเล่นหรือนีอเทอร์แลนด์คนละเมฆซึ่งตอนนี้ตาม่อนแดกเกอร์ก็จะเสียชีวิตไปแล้วหนะเนาะอ๋อะฮะยักพยักออกไปว่างได้ ที öz, ่จอมโหดโหดทมชื่อเนี่ยพาว่าจะเป็นแม่ใหม่มวยไทยนี่สามารถสามารถออกได้สารพัดนึกเลยเพราะกติกามวยไทยโดยเฉพาะจอมโหดนี่มักขนาดเลยลูกเล่นแพ้วผ้าวันไหกขันมวยตั้งขาตทุบๆๆโอ้ช่วงนั้นเขาเรียกว่าแคมป์เชฟวันมาแล้วนะบวกเขามวยดาวลุงกะอายุเท่าไหรตอนนี้ยี่บสามปีไหมเนาะ กับคุณหนึ่งตังสามสิบสามสิบห้าปีสี่มัยกเอามัืากแรเาหิ่งางเกีบขาเียยกสองเอาชูชูกันต่อีกันรอดคนไทยน้ำกันเอางข่าหาขึ้นก็หางสามขุมปุ๋วใส่ออกไปตาดมาว่ามียังิด ตอนรับมีเ,เอฟพีบอกว่าพุ <S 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 ่นคำพวยจะว่าดูหลายคนเอาแต่เนี่งว่าผักม่อยเนาะวันไปน่งฟังฟังพักที่ อย่าว so ่าดูหลายพันคือถ okay> um ิ่นลำข้ามแหนะอืมนั่นงานนี้บะมี่เส i ยงเอฟเฟ l t ล e วครับเสียงเต e เสียงหนังเพราะว่าเอฟนบอกมาทาตามปฏิบัติปฏิบัติด้วยชอบท a d ืมโอ้ยเ๊ครับหายเมี้ยโ e แลกเลยครั e ก็รู a d ึกบุกขาวดู ตอนนี้สาปีเนาะกำลังห <được kindergarten>. ่าด้วยตอนนี้คุณก็กำลังสิโล่แล้วมีเปหาจรนงจะตั้งเสรจแล้วหนิหรือมีพลังเริ่มเห่าเขาหาคือเกา ยังมอดูไลฟ์นะแต่ว่าสิว่าเศร้าว่นเห็นแนละมขั้นแขวเนาะจะสวากันท้อไ่อยากฟังเสียงกับปิดเอาเด้อีสกัดยีบัขาววางไหนทีสกัดที่กันม้อยเข้สกัดเออนั่นเห็นมอีเกียมฟันหางมอแมน

ฮักอกก็เจอสอกกันไปเร,ริ่ม่าเลยจับขาได้ตามกันไปขีดชเกัไปกันวกวเท้าก่อนซ้ายขวาเข้ามา เย็บวัดระยะเตะขวาไปต้ายขวาเตะโอ้ยมัน้อยางกูเท่าแมเบลูกดีบ่กชิลุกตัวปานนี่แม่นอาการอาการน่าเป็นห่วงเลยครับได้เนี่เก็บมเก็บขาแมางไดสซัำมังก้า สี่เนุนมานขวาแหวเรนะใส่ต้องใส่ตัวมันเหรโอ้ไม่ไม่ไม่ต้องบนะครับเนาะอันวาสารภาพดูสิคุณบัวขาวุกมกอันนี้นี่เท่บางสดนอะไรเนี่ยัวขาวนานิ่งนี่อนัน การนี่เพิ่งสิเป็นขันงง่าสิขังง่าโอ้กระโดดเข้าร้อยขังง่าสางซูรินไหมขังบ่ได้ใช่ไหมเจอสางซูรินเพิ่ปอูอูแอคทิคเพิป่ปเพิ่ปไอ้นี่ล่ะลูกลูกนี่แหละตัดโอ้โห นี่้องหัวขอทองทองก็ต้องหายใจเพราะท่านไหนนั่นไหมเพราท่านตัดหลักนะขอขมาไซปักรอดเพี้ยชันตัวขอโทษขอให้กันเถ่ะนะรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะในกรรมการประกาศแท่งีมาประกาศนั้เพื่อควทเนียมตามทเนียมนอกบันนี่เราก็ต้องประกาศแครับอ้าคบ ขอขอบคุณสำหรับการปล่อยอร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย